สวัสดีครับ FC แทนคุณแผ่นดินไทย พี่ๆเพื่อนๆ ซึ่งอยู่ในสายอาชีพการเกษตร วันนี้แทนคุณแผ่นดินไทยเรามีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยนะครับ แต่เรามีวัตถุประสงค์ มีสิ่งที่จะนำประโยชน์มาให้กับพี่น้อง แทนคุณแผ่นดินไทยเราได้ดูแลเกษตรกรนะครับ ดูแลพี่น้องพวกเราเนี่ยเป็นเวลา 10 ปีแล้ว เราก็ยังมีความรู้สึกว่าในนามแทนคุณแผ่นดินไทยเรายังไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องของเราได้อย่างเต็มที่อาจจะเป็นสืบเนื่องด้วยหลายภาวะนะครับ ผมในนามที่เป็นตัวแทนของแทนคุณแผ่นดินไทย ซึ่งพวกเราประกอบไปด้วยนักวิชาการอิสระ ที่มีหัวใจดวงเดียวกันคือตั้งใจนะครับ ตั้งใจแทนคุณแผ่นดินไทยให้กับพ่อหลวง ผมนายนรวีศรีเพ็ญพร้อมๆกับน้องๆ นักวิชาการอิสระด้วยกันทั้งหมด ได้ตั้งปณิธานว่า วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ซึ่งมีความหมายกับพวกเราในหลายมิติ รวมถึงเป็นวันชาติ เป็นวันพ่อ เป็นวันคล้าย วันพระราชสมภพขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการมีแทนคุณแผ่นดินไทยขึ้นในแผ่นดินนี้ พวกเรารู้สึกตระหนักครับว่าเรายังไม่สามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์ได้เต็มที่นัก จึงเป็นที่มาของวันนี้นะครับ เป็นที่มาของวันนี้ว่า จากนี้เป็นต้นไป เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเกษตรกรของเรา สามารถที่จะลืมตาอ้าปาก แต่ในบริบทของการทำเกษตร มีหลายองค์ประกอบ แทนคุณแผ่นดินไทยถึงจะเป็นเพียงองค์กรเล็กๆ องค์กรหนึ่ง เราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้เต็มความสามารถ ส่วนของเรื่องการตลาด ส่วนของเรื่องอื่นๆ ที่ทางภาครัฐต้องเข้ามาช่วยเหลือ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็มีนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดี อาชีพเกษตรกรไม่ใช่อาชีพต่ำต้อย อาชีพที่เรากำลังเป็นอยู่ในที่จริงเป็นอาชีพที่มีคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินนี้มาก แผ่นดินทุกตารางนิ้วทุกตารางวาสามารถสร้างผลผลิต เป็นครัว ของคนในชาติได้ แต่ในขณะเดียวกันที่พวกเราต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะขาดความเข้าใจในบางส่วนนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าวันนี้แทนคุณแผ่นดินไทยขอแจ้ง นะครับขอแจ้งให้พี่น้อง เกษตรกรได้ทราบว่า ทุกสภาพปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนการเกษตรการดูแลการบริหารจัดการ ด้วยเหตุนี้ครับ จึงมีการทำ YouTube วันนี้เกิดขึ้น เราทำ YouTube วันนี้ด้วยเหตุว่า เรามี FC เป็นแสนราย เราพยายามช่วย ให้คำแนะนำกันไปเยอะแยะ แต่เสมือนหนึ่งสิ่งแวดล้อมเท่าที่ผ่านมาในหลายๆปีก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ ที่เราจะออกไปพบปะเยี่ยมเยียน ให้องค์ความรู้ แต่ด้วยสิ่งแวดล้อมอีกเช่นเดียวกัน ที่ต่อไปนี้เนี่ยระบบโซเชียลก็จะทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศเล็กลงอย่างถนัด อาชีพที่เรากำลังพบปะกันอยู่ในตรงนี้ไม่ว่าท่านจะปลูกอะไร จะวางแผนปลูกหรือปลูกไปแล้วประสบปัญหา สิ่งตรงนี้ครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้เข้ามา ทดแทน ในส่วนของความกว้างขวางของประเทศของเราเราจะทดแทนกันด้วยวิธีอะไร วันนี้ที่ผมเป็นตัวแทนให้กับ พี่น้องนักวิชาการอิสระของแทนคุณแผ่นดินไทย เราจะเริ่มใช้ระบบโซเชียลตัวนี้ ไปจนทั่วประเทศ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ประกอบกิจกรรมใดในด้านการเกษตร มีปัญหา ถามเข้ามา ในไลน์ของเราไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าท่านจะประสบปัญหากับอะไรถามเรามาได้ เราจะไม่ตอบปัญหาแบบ ง่ายๆปัดทิ้งไปเราจะระดมสมองในหมู่นักวิชาการของเราทั้งหมด เพื่อหาคำตอบ เพื่อหาคำตอบในการแก้ไข พัฒนาเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็น รายเล็กรายย่อยหรือท่านอาจจะมีโครงการที่ใหญ่โตแค่ไหน หรือแม้แต่ วิสาหกิจชุมชน แห่งใด ที่อยากให้เรา เข้าไปให้ความรู้เพิ่มเติม เราขอประวารณาตัวว่า ณจากวันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2565 เราจะทำตัวเหมือนกับกองผ้าป่า ทางวิชาการด้านการเกษตร ให้องค์ความรู้ กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศทุกคนทุกปัญหา ในสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดอย่าไปวิตกครับว่าพูดจากับเราแล้วจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายเรายินดีนะครับ ในการที่เราจะดำเนินการในสิ่งตรงนี้ไปได้เนี่ย เราจะดำเนินการนับตั้งแต่วันนี้ ไปจนตลอดปี 2566 ถือเป็นการปักหมุด ตั้งองค์ผ้าป่า ทางวิชาการด้านการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกร เริ่มครับ แล้วเราก็จะเริ่มตอบปัญหาให้กับทุกท่าน จากการทั้งวิเคราะห์สังเคราะห์ ในขณะเดียวกัน สภาพ ทั่วๆไป มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วโควิด -19 เริ่มบรรเทาเบาบางลง พวกเราก็พร้อมนะครับถ้าเผื่อท่านมา เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือจะเป็นที่ที่มีปัญหาทำแล้วล้มเหลวอยู่มาตลอดเราก็พร้อมที่จะเข้าไปดูให้คำแนะนำ ครับก็ถึง บทสรุปว่าวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องอะไร ผมถือว่า FC แทนคุณเพื่อนเกษตรกรที่ได้แวะเวียนเข้ามาดู ในช่องนี้ เป็นพี่น้อง ร่วมชาติ ในนามของแทนคุณแผ่นดินไทยเราก็จะช่วยทุกคนนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้กระเตื้องขึ้นกว่าเดิมหรือไปจนถึงที่สุดได้อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวท่านเองด้วยว่ามีวินัยในการดำเนินการแค่ไหน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เกษียณมาแล้วอยากจะลงมือทำเกษตร หรือพี่น้องเกษตรที่เราทำกันอยู่แล้วเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานอยู่ เราจะได้ ค่อยๆดูกันไปในเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขว่า แต่ละท่าน อ่อนแอด้านใด สิ่งหนึ่งที่ แทนคุณแผ่นดินไทยทำให้ในคราวนี้หมายความถึงว่า คณะ นักวิชาการอิสระของพวกเราทั้งหมดรวมกลุ่มกันแล้วพร้อมที่จะให้ความร่วมมือให้ความคิดอ่าน โดยใช้เวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงตลอดปี 2566 ทุกท่านที่มีปัญหาไม่ว่ากับพืชชนิดใด ไม่ว่า จะอยู่ในขั้นตอนใด เราจะหาคำตอบที่ดีที่สุด ให้กับท่านเพื่อสามารถที่จะเดินไปบนถนนเส้นนี้ได้อย่างสง่างาม นั่นแหละครับคือจุดประสงค์ของแทนคุณแผ่นดินไทยที่ จะ นำเสนอให้กับ พี่น้องเกษตรกร เราไม่ใช่องค์กรที่มี ทรัพย์สินเงินทองมากมาย เรามีความรู้เรามีประสบการณ์ จึงถือว่าจะได้นำสิ่งนี้ มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ กับพี่น้องชาวเกษตรกร ในภาพรวมในระยะเวลา 1 ปี ขอบคุณครับ